สวัสดีจ้ามื้อนี้มาจับปลาน้ำไหลมาเบิ่งมาเบิ่งเด็กกระปูไหลแล้ว
ใส่ได้กระปูหลายบ่อู้ยมื้อนี้ฝนตกแห้งเนาะใส่ได้หยังนั่นในมือ
ปลา
อู้ยฝุ่นน้ำไหล
น้ำไหลเต็มกระของอยู่
ไปย่างย่างไปเบิ่งอีก
พี่เด้
ใส่อุ้ยปลาหุ่นปลาซิว ต้องมาตอนฝนตกแห้งๆ
นี
เนาะ
่
ปลาคอตัวลูกอะ
เอา เสียไป
โอ้โหฟังเสียงน้ำโตน
ปื๊
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ปลาปลาบ่นี่
ด นี่อยู่ที่คันนี้
โอ้น้ำมันอันนี้ หัว
อ่ะ
เอ้าทางนั้นได้หยัง
นี่ได้ไลฟ์ได้ไลฟ์
ปลาหน่อยเอาไปหยังบัดนี้ไปเลี้ยงเนาะ
เอาไปหมก
โอ้ยมกบ่ได้ดอกน้อยๆ
ไปหมก นี่ นี่ นี่อยู่ผีไร
นี่นะนี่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 เต้นไปแล้ว นั่นนั่นนั่น นี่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 ตัวหนึง
บ่ได้อ่ะ
เออ
นี่นี่หายไปไหนล่ะ
น่ะน่ะ
อยู่นี่เสียล่ะ โตต้องโตใหญ่ๆบ่ต้องเอาตัวหน่อยบ่
ปูนปูนปูนนี่
บ่มักตัวหน่อยดิ
เอาใส่ถุงหนูไปปล่อยเอาไปปล่อยอยสาเอาไปเลี้ยง
อันนี้ปลาเลี้ยงหรือเปล่า อันนี้เลี้ยงไหนบ่เนี่ย เอ้าหายไปไหนล่ะ ผีจับบ่ปลาบ่เก่ง
พี่จับปลาบ่เก่ง
หลังก่อน นี่ มันมีแต่ปลาหน่อยๆแต่ก่อนมีแต่ปลาใหญ่ฝนตกอีก
นี่บรรยากาศหลังฝนตกฝนตกแห้งคักมื้อนี้
สองตัวสามตัวสามตัว